สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคมปี 2568 นะคะซึ่งในเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่มีความสำคัญอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศีเพราะจะมีการโคจรยกย้ายของดาวตรีเทพค่ะดาวตรีเทพนั้นประกอบไปด้วยดาวพระราหูดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์เราจะหาโอกาสที่ดาวตรีเทพทั้ง3ดวงทำการโคจรยกย้ายในเดือนเดียวกันแบบนี้นั้นยากมากๆนะคะดังนั้นในเดือนพฤษภาคมปี 2568 จึงถือว่าเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้นะคะนอกเหนือจากดาวตรีเทพที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีแล้วดาวดวงอื่นๆอย่างเช่นดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธและดาวพระเกตก็ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีด้วยคลิปวิดีโอนี้จึงถือว่ามีความพิเศษเป็นอย่างมากเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้นะคะแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลอย่างไรในด้านใดบ้างเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนูก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะเรามาดูที่ดวงดาวกันก่อนนะคะดาวที่ได้ทำการโคจรยกย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลายดวงเลยทีเดียวนะเริ่มต้นกันที่ดาวดวงแรกนั่นก็คือดาวพระราหูค่ะดาวพระราหูถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะคะได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมปี 2568 ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเข้มแข็งแบบนี้นะคะชาวลัคนาราศีธนูจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางคุณอาจจะอยู่ไม่ติดที่นะอยู่ไม่ติดบ้านนะมีเหตุจำเป็นให้ต้องออกนอกบ้านอยู่เสมออาจจะเป็นการเดินทางระยะใกล้หรือระยะไกลได้ทั้งนั้นนะคะไม่เกี่ยวว่าจะต้องเดินทางระยะไกลไปต่างประเทศนะบางคนไปต่างอำเภอนี่แหละไปต่างจังหวัดไปนอกเขตตัวเองนี่แหละแต่ไปบ่อยมากมีธุระให้ต้องออกนอกบ้านบ่อยมากแล้วผลที่ตามมาก็คือมันมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางสูงมากขึ้นนะคะดาวพระราหูในมุมลบนะคะเขาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับมายา การลุ่มหลงมัวเมานะคะการหลอกลวง ชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะคนที่คุณรู้จัก connection หรืออาจจะเป็นเครือญาติเพื่อนสนิทของคุณก็ได้ที่อาจจะเอาข้อมูลเท็จบางอย่างมาบอกคุณ หรือว่าคนใกล้ตัว connection ของคุณนี่แหละที่หลอกลวงคุณนะคะที่มา โกหกหรือว่าอาจจะมาทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี หรืออาจจะมีความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในแง่ลบเกิดขึ้น ตรงนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2568 ดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนู ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนะคะ มาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนค่ะ มาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดนะคะ มันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย จะมีโชคนะ ดาวพระพฤหัสเล็งลัคนาเนี่ยเป็นจังหวะดีจังหวะเด่นของดวงชะตานะคะ มีโอกาสที่จะได้รับความก้าวหน้าได้รับความสำเร็จมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภมีเงินก้อนโตเข้ามา แล้วการที่ดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยบางคนได้โชคมาเป็นคู่ก็ได้นะ ได้คนรักที่ถูกใจ ได้เจอกับคนที่นิสัยดีเข้ากันได้ แบบนี้ก็ได้นะ เป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาของคุณมีเสน่ห์อย่างมากหยิบจับทำอะไร ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ ดาวพระพฤหัสนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะคะ จะมีความสำเร็จในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยเช่นกันค่ะ ถัดมานะคะคือวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2568 นะคะ ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีธนู ได้ทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตา แล้วการมาของดาวพระอาทิตย์เนี่ยได้มาเจอกันกับดาวมฤตยูด้วยนะซึ่งดาวพระอาทิตย์กับดาวมฤตยูเนี่ยเวลาที่เจอกันเนี่ยเขาจะมองว่าดาวมฤตยูเนี่ย มาบังพลังงานของดาวพระอาทิตย์เขาจึงเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ดับนั่นเองนะคะ สมัยก็มองว่าอยากจะให้ชาวลัคนาราศีธนูระมัดระวังอุปสรรคปัญหา คู่แข่งคู่ศัตรูคนที่ไม่หวังดีอาจจะเข้ามากล้ำกลายตัวคุณนะ เป็นช่วงที่จะมีคนแทงข้างหลังมีคนใส่ร้ายป้ายสีมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีอันนี้ก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบไว้อย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทาอย่าไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายอย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่ถูกศีลไม่ถูกจริยธรรมจะดีที่สุดนะคะถัดมาจากนั้นไม่นานวันที่ 17 พฤษภาคมค่ะดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนปัตตนิได้ทำการโคจรมาร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ร่วมกันกับดาวมฤตยูในเรือนอริของดวงชะตาค่ะตรงนี้สมัยมองว่าดาวพระพุธจะเข้ามาส่งเสริมมาเกื้อกูลดาวพระอาทิตย์นะคะจากเดิมที่ดาวพระอาทิตย์ดับพอดาวพระพุธเข้ามา support เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีกำลังวังชามากขึ้นนะคะคุณต้องรู้จักใช้คำพูดต้องรู้จักวางเนื้อวางตัวให้ดีนะมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาหรือเผชิญหน้ากับอุปสรรคได้อย่างดีชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่เจอกับอริศัตรูเจอกับทางตันเจอกับเรื่องเดือดร้อนใจเกี่ยวกับการงานการเรียนการศึกษาหรือแม้แต่การเงินนะคุณต้องรู้จักใช้ความประนีประนอมเข้าช่วยอย่าเอาอารมณ์โมโหโทโสอย่าเอาความใจรีบใจร้อนเข้ามาแก้ไขไม่อย่างนั้นมันจะยิ่งพังกว่าเดิมนะคะ ถัดมาค่ะในวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 2568 ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีธนูได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนค่ะมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาก็เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูหลายคนหลายท่านนะอาจจะได้ซื้อหลักทรัพย์นะบางคนได้ซื้อของมีค่าเข้ามาครอบครองนะกระดุมพระเนี่ยนอกจากจะหมายถึงการเงินรายรับรายได้แล้วยังหมายถึงเงินทองของมีค่าด้วยหมายถึงสิ่งของที่มีมูลค่าทั้งทางใจแล้วก็ทางราคานะคะชาวลัคนาราศีธนูอาจจะได้ซื้อหามาครอบครองบางคนอาจจะเป็นซื้อของชิ้นใหญ่เลยนะเปลี่ยนรถคันเก่าซื้อรถคันใหม่ซื้อบ้านเพิ่มอีกหลังนึงนะคะบางคนมีบ้านอยู่แล้วก็ซื้อมาเพิ่มหรือบางคนใช้จ่ายเงินไปกับการแต่งงานการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวหรือบางคนมีธุรกิจนะคะใช้เงินในการลงทุนธุรกิจสร้างกิจการของตัวเองขึ้นมาเลยก็ว่ากันไปนะ ดาวดวงสุดท้ายค่ะที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในเดือนพฤษภาคมนี้ก็คือดาวพระเกตดาวพระเกตเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณธาตุดาวพระเกตทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีสิงห์ออกจากเรือนสุภะของดวงชะตามาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตามันเป็นจังหวะที่ตัวคุณจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะจะมีความเชื่อหรือมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่มากระตุกมาเตือนใจคุณว่าคุณต้องตัดสินใจแบบนี้สิคุณต้องเลือกแบบนี้สิเพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีธนูจะต้องเลือกต้องตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญคุณสามารถใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ของตัวเองได้เลยนะคะมีโอกาสดีนะที่เซนส์ของคุณจะแม่นยำลางสังหรณ์ของคุณจะเชื่อถือได้นะคะและชาวลัคนาราศีธนูคะเหมาะมากในการทำบุญทำทานเหมาะมากในการทำความดีเหมาะมากที่จะเข้าถึงศาสนานะคะศาสตร์แห่งการฝึกจิตฝึกใจแบบนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูรับรู้ถึงเรื่องราวเหล่านี้ได้ดีมากกว่าลัคนาราศีอื่นๆด้วยนั่นเองค่ะ ถัดมาเราไปพิจารณากันในแต่ละด้านเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูสมัยขอเริ่มที่ด้านแรกนั่นก็คือด้านการงานนะคะอย่างที่บอกไปว่าในช่วงกลางเดือนคือวันที่17พฤษภาคมเนี่ยดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริเพราะฉะนั้นงานมันไม่ง่ายนะงานค่อนข้างที่จะเจอกับอุปสรรคปัญหาหลากหลายด้านบางทีปัญหาที่1จ่อเข้ามาปัญหาที่2ก็รอต่อคิวไว้แล้วยังแก้ปัญหาแรกไม่จบเลยปัญหาที่2ที่3ก็รอมาแล้วอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะมันมีเรื่องที่คุณต้องคิดหนักค่ะมันมีเรื่องที่ไม่เป็นไปตามที่คุณวางแผนวางแผนน่ะ ชาวลัคนาราศีธนูหลายคนหลายท่านนะ วางเป้าหมายวางรูปแบบการทำงานเอาไว้แล้วอย่างหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับต้องล้มเลิกไปไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณวางแผนไว้ต้องเปลี่ยนแผนใหม่อันนี้มันก็สร้างความหงุดหงิดรำคาญใจให้กับคุณเช่นเดียวกันหรือสร้างความเครียดวิตกกังวลให้กับคุณได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวกัมมะมาอยู่ในเรือนอริต้องรอบคอบในเรื่องของการงานยิ่งงานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารยิ่งต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าคำพูดเนี่ย หรือวาจาที่เราเปล่งออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นนายเราทันทีนะคุณอย่าไป ไปให้คำมั่นสัญญากับใครโดยที่คุณไม่มั่นใจหรือว่าอย่าไปลงนามอะไรอย่าไปเซ็นอะไรโดยที่คุณยังไม่ชัวร์ในสิ่งนั้นนะคะ ต้องรอบคอบให้มากนะชาวธนูนะ ใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารไฟแนนซ์สินเชื่อต้องรอบคอบให้มากเลยอะงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขเอกสารหนังสือสัญญาเงื่อนไขพันธสัญญาเนี่ยต้องดูให้ดีนะคะ สำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการพูดการสอนการถ่ายทอดความรู้พิธีกรก็อาจจะต้องรู้จักการเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมนะ ระมัดระวังการมีปัญหากับคนรอบข้างรอบตัวนะคะทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนร่วมงานอันนี้ก็ต้องรอบคอบด้วยชาวลัคนาราศีธนูให้ระมัดระวังการใส่ร้ายป้ายสีการแทงข้างหลัง เวลาที่คุณทำอะไรเนี่ยมันอาจจะมีคนบางคนที่มักจะชอบทำลับหลังคุณ นะตรงนี้ต้องดูให้ดีอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปแต่อย่างไรก็ตามดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดสมัยเชื่อว่าชาวธนูจะมีปฏิภาณไหวพริบจะมีความรู้ความสามารถในการรับมือกับปัญหาที่คุณเจอได้ดีเพียงแต่ว่ามันเหนื่อยนะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่จะต้องจัดการคือมันค่อนข้างที่จะใช้พลังงานเยอะแล้วต้องใช้เรี่ยวแรงต้องใช้ความสามารถต้องทุ่มเทแรงกายแล้วก็เวลาไปเยอะในการจัดการเรื่องแต่ละเรื่องดังนั้นชาวธนูจะรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างเหนื่อยในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ประการต่อมาค่ะ ในแง่มุมของการเงินการทองกันบ้างนะ ดาวพระเสาร์ค่ะถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ในวันที่ 19 พฤษภาคมดาวพระเสาร์จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ที่สถิตตั้งรับอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตานะ ต้องอธิบายอย่างนี้ค่ะว่าในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 18 พฤษภาเนี่ย ชาวลัคนาราศีธนูยังมีการเงินที่ดีคล่องตัวอยู่นะยังไม่ได้ติดขัดไม่ได้มีปัญหาโฟลว์มากในเรื่องของการเงินแต่พอดาวพระเสาร์เข้ามาร่วมกันกับดาวพระศุกร์เนี่ยมันอาจจะมีความขัดแย้งเกี่ยวกับการเงินหรือข้อตกลงเกี่ยวกับผลประโยชน์บางอย่างเพราะว่าดาวพระเสาร์กับดาวพระศุกร์นั้นไม่ถูกกันเป็นดาวคู่อริเป็นดาวคู่ศัตรูสมัยเกรงว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยอาจจะมีปัญหากับคนใกล้ชิดนะไม่ใช่คนไกลเลยอะคนที่คุณจะมีปัญหาด้วยมักจะเป็นคนในครอบครัวเครือญาติเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทบางทีเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาในเชิงของการทะเลาะกันค่ะแต่เป็นปัญหาที่ว่าคนในครอบครัวเขาเดือดร้อนเขามีความจำเป็นต้องใช้เงินหรือเขามาขอหยิบยืมเงินจากคุณแล้วคุณจะไม่ช่วยก็ไม่ได้อีกไม่ช่วยก็โดนคนอื่นมองว่าแล้งน้ำใจใจดำอีกไม่ช่วยก็ไม่ได้เพราะว่าคนคนนั้นเขาเคยมีบุญคุณกับคุณอีกมันอาจจะมีเงื่อนไขหรือว่ามีข้อผูกมัดตัวคุณอะไรบางอย่างอยู่ทำให้คุณรู้สึกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเกี่ยวกับเรื่องของเงินไม่เช่นนั้นนะคะก็ต้องใช้จ่ายเงินไปกับหลักทรัพย์ที่ทางอย่างเช่นการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถหรือว่าอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยว กับในบ้านที่มันสูงมากขึ้นนะคะอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟที่แพงขึ้นค่าโทรศัพท์หรือว่าค่ากินค่าอยู่นี่แหละที่มันจ่ายเยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะคะแล้วชาวลัคนาราศีธนูหลายคนหลายท่านมักจะเป็นเสาหลักด้วยนะคะเป็นตัวที่ เขาเรียกว่าตัวเดอะแบกอะ <laughs> เป็นประมาณนั้นนะคะที่ต้องคอยแบกรับภาระหลายด้านหลายประการในบ้านของคุณในครอบครัวของคุณประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะเสริมอีกสักนิดนึงค่ะว่าชาวลัคนาราศีธนู ดาวพระราหูเนี่ยถือว่าเป็นดาวแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภค่ะ พอโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ในมุมของการยกระดับฐานะของตัวเองมันก็มีอย่างชัดเจนนะชาวธนูหลายคนหลายท่านนะคะ จะมีโชคมีลาภจากการเดินทาง มีโชคมีลาภจากทางไกล มีโชคมีลาภจากเพื่อนฝูง connection บางทีชีวิตของคุณสำเร็จได้เพราะ connection นะคะได้รู้จักคนนั้นคนนี้ได้ชี้แนะแนวทางหรือว่าได้นำเอาแนวคิดของใครบางคน มาเป็นแรงจูงใจมาเป็นแรงผลักดัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภที่ดีของตัวคุณ ที่คุณได้รู้จักกับคนคนนั้น เพราะฉะนั้นคนรอบข้างยังส่งเสริมสนับสนุนผลักดันดีนะในเรื่องเงินเงินทองทองถ้าคุณเดือดร้อนขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้นะคะหรือแม้แต่ใครต้องการกู้ยืมนะคะขอสินเชื่อจากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ สมัยก็มองว่ามีโอกาสกู้ได้กู้ผ่านนะคะ ในแง่มุมของสุขภาพกันบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา ให้คุณระมัดระวังของแหลมของมีคมทิ่มตำนะระมัดระวังเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือที่คุณไม่ถนัดไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคยแล้วคุณต้องไปหยิบจับใช้งานมันนะคะ ตรงนี้ต้องดูให้ดี safety first ไว้ก่อนนะ แล้วก็ให้ระมัดระวังสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษที่จะเข้ามากัดมาต่อยมาทำร้าย ลำดับต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ ความใจรีบใจร้อนเวลาขับรถขับรา เวลาใช้รถใช้ถนนเนี่ยจะใช้อารมณ์ร้อนไม่ได้เลย เวลาที่คุณทะเลาะกับใครมาแล้วก็อยู่ๆมาขึ้นรถขับรถไปเลยเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นต้องมีสติอยู่เสมอนะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูให้ระมัดระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อเข่า คอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะคะใครที่นั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศเป็นระยะเวลานานๆนะก็ต้องดูแลในเรื่องของคอบ่าหลังด้วย แล้วก็บางคนนะต้องเดินเยอะใช้สายตาเยอะนะคะก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่า กระดูกการปวดเมื่อยต่างๆนะคะรวมถึงสายตาด้วยนะบางคนใช้สายตาเยอะก็อาจจะตาเมื่อยตาเหนื่อยตาล้านะคะหรือบางคนมีค่าใช้จ่ายในการตัดแว่นใหม่คอนแทคเลนส์ใหม่ประมาณนี้เป็นต้นค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ